เรื่องเล่าจากผู้รอดชีวิตจากเรือดำน้ำไททัน ไมรีด โปรดิวเซอร์ของแอนิเมชันเดอะซิมสัน หนึ่งในผู้โดยสารของเรือไททันในอดีต เล่าประสบการณ์การดำสู่ก้นมหาสมุทรและได้ชมซากเรือไททานิก แม้จะพบเห็นปัญหาในการสื่อสารกับเรือพี่เลี้ยงตลอดเวลา เรือดำน้ำไททันซึ่งสูญหายไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พร้อมผู้โดยสารและลูกเรือห้าคน ระหว่างการดำลงไปชมซากเรือไททานิกที่ก้นมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือนั้น แท้จริงแล้วไม่ใช่เรือ แต่เป็นเพียงยานสำรวจทางทะเล เนื่องจากมันไม่สามารถออกตัวและแล่นกลับเทียบท่าได้เหมือนเรือดำน้ำมาตรฐาน อีกทั้งยังต้องอาศัยเรือพี่เลี้ยงที่ลอยลำอยู่บนผิวน้ำคอยให้ความช่วยเหลือทั้งการนำลงน้ำและดึงขึ้นจากจุดดำเมื่อการเดินทางสิ้น นอกจากนี้เรือพี่เลี้ยงยังมีหน้าที่คอยนำทางให้เรือไททันด้วย เนื่องจากไม่สามารถใช้ระบบ จี พี เอส ได้เมื่อลงไปใต้ทะเลที่ลึกมากๆ ซึ่งซากเรือไททานิกนั้นอยู่ต่ำลงไปใต้ทะเลราว สามพันแปดร้อย เมตร วิธีการนำทางก็คือ เรือพี่เลี้ยงจะส่งข้อความบอกข้อมูลทิศทางไปยังผู้บังคับเรือไททัน ซึ่งใช้อุปกรณ์บังคับที่มีลักษณะเหมือนอุปกรณ์เล่นเกมคอมพิวเตอร์ควบคุมทิศทางของเรือ ไมรีด นักเขียนบทและโปรดิวเซอร์ของแอนิเมชันยอดนิยมเรื่อง The Simpsons เคยเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่เดินทางไปชมซากเรือไททานิกด้วยยานดำน้ำของบริษัทโอเชียนเกตเมื่อปีที่แล้ว เขาเล่าว่าเคยลงดำน้ำกับบริษัทนี้มาแล้วสี่รอบ โดยหนึ่งในนั้นเป็นการดำลงไปดูซากเรือไททานิก ส่วนรอบอื่นๆเป็นการลงดำน้ำแถบนอกกรุงนิวยอร์ก รีดเล่าว่าระหว่างที่ลงไปกับเรือดำน้ำนั้น เขาเห็นการสื่อสารที่ติดขัดตลอดเวลา และดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ อย่างไรก็ตาม แม้การติดต่อจะขลุกขลัก แต่ก็ไม่ได้ขาดหายไปจริงๆ หลังจากเกิดเหตุเรือดำน้ำไททันสูญหาย ก็เริ่มมีการเปิดเผยตลอดจนวิพากษ์วิจารณ์ถึงปัญหาเรื่องความปลอดภัยของเรือดำน้ำขนาด หกจุดห้า เมตรลำนี้ รีดกล่าวว่าเขารู้ดีว่าเขาอาจเสียชีวิตจากการลงดำน้ำกับเรือไททัน และเขาก็เซ็นสัญญาที่ระบุว่าจะไม่เอาผิดบริษัทเหตุการณ์เช่นนั้นขึ้นทุกครั้งที่ลงดำน้ำ นอกจากนี้ เขายังยืนยันว่าไม่เคยรู้สึกว่าบริษัทโอเชียนเกตกระทำการโดยประมาทเลยแม้แต่น้อย พวกเขาทำทุกขั้นตอนอย่างจริงจังมาก รีดเล่าถึงครั้งหนึ่งที่เขาลงดำน้ำไปกับเรือไททันและปรากฏว่าการสื่อสารขาดหาย ซึ่งก็มีการนำเรือขึ้นสู่ผิวน้ำในทันที ในทริปนั้นเขาลงดำน้ำไปเพื่อดูซากเรืออูหรือเรือดำน้ำยุคสงครามโลกของเยอรมนีที่จมอยู่นอกชายฝั่งของนิวยอร์ก และได้เห็นซากเรือเพียงวินาทีเดียว จากนั้นทีมงานก็บอกว่าจะต้องรีบกลับขึ้นไปและพวกเขาไม่ควรลงมาอยู่ตรงจุดนั้น รีดยังเล่าในเวลาต่อมาว่าเขารู้สึกว่าการเดินทางไปใต้ทะเลกับโอเชียนเกตนั้นสะดวกสบายมาก แม้ว่าเรือจะมีขนาดเล็กมาก พร้อมกับเสริมว่าเขาถึงกับเคยง่วงหลับไประหว่างการดำลงไปถึงจุดที่ซากเรือไททานิกจมอยู่ เขาบรรยายการดำดิ่งลงไปที่ความลึก สามพันแปดร้อย เมตรว่า คุณก็แค่จมดิ่งลงไปเหมือนหินก้อนหนึ่งโดยใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่ง อย่างไรก็ตาม เขาสังเกตเห็นว่าเข็มทิศในเรือทำงานเพี้ยนมาก ต่อมาก็พบว่าเขาและเพื่อนผู้โดยสารด้วยกันไปอยู่ห่างจากเส้นทางที่กำหนดไว้ราว ห้าร้อย หลาหรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เมตร หลังจากที่ปะทะเข้ากับกระแสน้ำใต้ทะเล ในการสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งของเขากับสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น รีดบอกว่าตอนที่กำลังจะลงเรือ เขาก็กลัวเหมือนกันว่าเขาอาจจะตายในซิปนั้น แม้ว่าเขาจะรู้สึกตื่นเต้นมาก แต่ก็สำนึกอยู่เสมอว่านี่อาจเป็นจุดจบของเขาได้ด้วย ผมจูบลาภรรยาโดยคิดว่านี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะได้เห็นหน้าเธอ เขาเสริม ไม่มีใครเดินเข้าไปในเรือไททัน โดยคิดว่ามันจะเป็นการเดินเรือที่แสนรื่นรมย์ โดยเฉพาะเมื่อมีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาเกี่ยวข้องหลายคน เรือหรือยานดำน้ำไททันซึ่งนำผู้โดยสารและลูกเรือห้าคน รวมถึงริชาร์ด สต็อกตันรัช ซี อี โอ ของโอเชียนเกต ขาดการติดต่อกับยังเรือพี่เลี้ยงหลังจากดำลงใต้ทะเลสู่ตำแหน่งของซากเรือไททานิกเพียงไม่ถึงสองชั่วโมงเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะนี้ทีมกู้ภัยสามารถกู้คืนชิ้นส่วนของเรือดำน้ำไททันที่ประสบอุบัติเหตุระเบิดจากแรงบีบอัดใต้ท้องทะเลลึก สี่ กิโลเมตร และพบชิ้นส่วนที่คาดว่าจะเป็นร่างกายมนุษย์ในซากปรักหักพังดังกล่าว ชิ้นส่วนเหล่านี้จะกลายเป็นหลักฐานสำคัญในการสืบสวนว่าเรือดำน้ำดังกล่าวเกิดระเบิดขึ้นจากสาเหตุใด
ขอบคุณที่ติดตาม DooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ